เรากำลังจะโดนปิดการมองเห็นนะทุกคนเราต้องช่วยกันนะครับผมในการกดไลค์วิดีโอนี้กดแชร์ด้วยก็ดีนะแล้วกดติดตามกดกระดิ่งแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันนะฮะแล้วก็มาดูหนังในทุกๆวันนะครับทุกคนครับจับมือกันช่วยกันแล้วเราก็ได้ดูหนังสนุกๆแบบนี้ทุกวันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่ออุ้มเอง ส่วนเนี่ยแฟนอุ้มเองค่ะ อุ้มกับเปรมอะเราคบกันมาตั้งแต่ป.6 แล้วนะ จนถึงทุกวันนี้ก็หลายสิบปีแล้วค่ะ
เอ้ยอุ้มจะเดินตามเราทำไมเนี่ย
เอ้า เราก็จะเดินตามไปดูเปรมทำงานไง
ไม่ต้องเราอุ้มเดี๋ยวเราไม่มีสมาธิทำงานพอดีอุ้มกลับบ้านเถอะ
ไม่เอาอ่ะ อุ้มอยากจะไปดู ขอไปยืนดูเปรมเงียบๆก็ได้นะ
อุ้มอย่าดื้อสิกลับบ้านไปเถอะนะ
หืมกลับก็ได้ แต่เปรมเลิกงานกี่โมงอะ
เออไม่รู้ดิทำไมหรอ
ก็เดี๋ยวเปรมเลิกงานอะเดี๋ยวอุ้มมารับนะ เดี๋ยวอุ้มพาไปกินหมูกระทะ เอาไหม
เออเราไม่ค่อยอยากอะอุ้ม
แต่นี่ร้านใหม่เลยนะ เพิ่งเปิดอะเนื้อในร้านอะมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย อุ้มอยากจะพาเปรมไปกินอะไปนะเปรม
อุ้มก็ชวนเพื่อนไปกินดิคือเราไม่อยากกินจริงๆ
เออถ้าเปรมไม่อยากกินหมูกระทะงั้นอุ้มก็ไม่ไปอะเปรมอยากกินอะไรล่ะ
เออเราไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นนะอุ้มถ้าอุ้มอยากกินก็ไปกินเถอะไม่ต้องเป็นห่วงเราหรอกนะ
ก็อุ้มอยากพาเปรมไปกินด้วยนี่ งั้นเอางี้ก็ได้ ไม่กินหมูกระทะก็ได้ แต่เดี๋ยวเราไปดูหนังกันเอาไหม
เราไม่อยากดูอะอุ้ม
งั้นไปเดินเป็นเพื่อนเราช้อปปิ้งหน่อยดิ
เราไม่อยากไป
เออ งั้นเดี๋ยวเรามารับแล้วไปบ้านเปรมก็ได้เนาะ
คือเราเลิกดึกอะอุ้ม
ไม่เป็นไร เรารอได้
โอ้ยก็แล้วแต่อุ้มแล้วกันเราเลิกดึกจริงๆนะเว้ย
อืม เรารอได้อยู่แล้ว
เฮ้ยเราไม่เข้าใจอุ้มเลยจะมารอเราทำไมเราก็บอกแล้วไงถ้าอยากไปกินหมูทะก็ไปกับเพื่อนก็ได้เราไม่ได้โกรธอะไรเลยนะ
ไม่อ่ะ เดี๋ยวรอวันหยุดเปรมก็ได้ เดี๋ยวเราไปกินด้วยกันเนาะ
ก็เอาเป็นว่าเราก็แล้วแต่อุ้มแล้วกันนะงั้นเดี๋ยวเราไปทำงานแล้วเอออุ้มไม่ต้องตามมานะเดี๋ยวคนที่ทำงานจะว่าเอาอะ
อ๋อ อืม
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ เธอไม่ยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจ
ทุกคนครับมาแล้วครับทุกคนครับโอ้โห ชุดเกราะสุดเท่ขาวดำโอ้โหดูทรงผมเขาดิอย่างแจ่มและก็ยังไม่พอนะฮะดูซะก่อนโอ้โห skin ปืนอะไรมันจะเท่ขนาดนี้ครับเนี่ยดูดิเอ้ยเฮ้ย แล้วก็ skin คู่หูตัวใหม่นะฮะดูร่างกายของเขาสิครับจะเต้นเพลงไหนก็ได้เห็นไหมอาจจะปัดจะปัดตาตีนี่โอ้โหน่ารักแล้วก็เสื้อลายสักใหม่มาแล้วนะฮะทุกคนครับนี่สุดเท่แบบนี้เลยนะมาแล้วฮะทาเป่ายิงจุ่มไปหัว ปั๊บเป่าจุ่มไปออกอะไรกระดาษค้อนกระดาษไว้ <laughs> แล้วก็เสื้อเซตใหม่ฮะทุกคนครับนี่สุดเท่ โอ้โห นี่แหละสิ่งที่โดดเด่นสะดุดตากระเป๋าใหม่ครับทุกคนครับเป็นแบบคล้ายๆแบบเป็นรูปโลกอะไรแบบนี้ไหมดูดิผมดูเป็นแบบนั้นนะเจ๋งนะ
เอ้ยอุ้ม
เออนัด
อืมอุ้มมาทำอะไรแถวเนี้ยเอารถมาซ่อมเหรอหรือว่ามันซื้อรถหรือว่ามาดูรถอ่ะ
เออเปล่าหรอกคือเรามาส่งเปรมอ่ะ
อ๋ออ๋อ อืมจริงด้วยไอ้เปรมมันทำงานที่นี่นี่
นี่นัดรู้ด้วยเหรอว่าเปรมทำงานที่นี่อ่ะ
เออคือที่นี่เป็น ของพ่อเราอ่ะ
ฮะ พ่อนัดเป็นเจ้าของเหรอ
อืม เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าไอ้เปรมมันทำงานที่นี่อ่ะคือเราไปเรียนต่อปริญญาตรีที่อเมริกามาพอกลับมาพ่อก็ยกธุรกิจนี้ให้ก็เลยได้รู้ว่าเปรมมันทำงานที่นี่ตั้ง2 ปีแล้วอ่ะ
อืมก็ระหว่างที่พวกเราไปเรียนปริญญาตรีกันเปรมเขาเรียนถึงแค่ปวสอ่ะเขาก็เลยได้มาทำงานก่อน
อ๋อ นี่ อุ้มกับ เปรมก็ คบกันนานดีเนาะ
อืมพูดบ้าอะไรฉันอ่ะจะคบกับเปรมไปตลอดเลย
อย่าพูดแบบนั้นดิ พูดแบบนี้ต่อหน้าฉันมันดูใจร้ายเกินไปหน่อยนะอุ้ม
เออนี่นัดยังไม่เลิกชอบเราอีกเหรอ
พูดอะไรแบบนั้นน่ะ ฉันเองก็ชอบอุ้มไปตลอดเหมือนกัน
เฮ้ยแต่เราเคลียร์กับนัดตั้งแต่ป.6 แล้วนะว่าเราไม่มีทางชอบนัดอ่ะเรารักเปรมเขาจริงๆ
เรารู้แล้ว แล้วก็ เข้าใจ
เออถ้างั้นก็เดี๋ยวว่างๆไว้เจอกันนะนัดเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนน่ะ
เอาจะกลับเลยเหรอ ไปหาอะไรกินกันไหม
อืมไม่ดีกว่าเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมารอรับเปรมอยู่อ่ะ
อ๋อ อ๋อ อืม
ไปนะบ๊ายบาย
อืมบ๊ายบายนะอุ้ม
ไงเปรมเดี๋ยวฉันน่ะจะให้พี่โนดมาจัดการแก
เออเปม แกทำอุ้มเสียใจอีกแล้วนะ
อะไรนะ
ฉันบอกว่าแกทำอุ้มเสียใจอีกแล้วใช่ไหม
เสียใจ เสียใจอะไรกัน
เมื่อกี้ฉันเจออุ้ม ฉันดูสีหน้าอุ้มก็รู้แล้วว่าเขากำลังเสียใจอยู่อ่ะ
สวัสดีครับเพื่อนนัดมีอะไรก็ค่อยๆพูดกันนะไม่เห็นจะต้องดุกันเลย
ไอ้เวฟเงียบเลย ตอนเนี้ยฉันเป็นหัวหน้าพวกแกเว้ยไม่ใช่เพื่อน
เออก็ได้ครับหัวหน้า
นี่เปรม ฉันเคยบอกแกแล้วไม่ใช่เหรอวะ ในเมื่อแกได้เป็นคนดูแลอุ้มอ่ะ ก็ช่วยดูแลเธอให้ดีๆหน่อย ฉันบอกแกแล้วไงว่าอย่าทำให้อุ้มเสียใจนะเว้ย
นี่เดี๋ยวก่อนนะเว้ยนัด ฉันก็อุ้มเป็นแฟนกันอุ้มจะเสียใจฉันจะเสียใจแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแก
แกนี่มัน ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนอย่างอุ้มอ่ะถึงได้มารักคนอย่างแกได้วะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าฉันไม่ใช่คนแบบแกละมั้งอุ้มถึงรักอ่ะ
ไอ้เปรม <laughs> แกมันหมาวัด ที่ดันโชคดี ได้ไปอยู่กับนางฟ้า ดันโชคดี ที่นางฟ้าไม่ตกหลุมรักแก แทนที่จะดูแลเขาให้ดี กลับทำเธอเสียใจอยู่ตลอด แก มันมีคนที่ดีอยู่กับแกแท้ๆ ถ้าเกิดว่าฉันเป็นแกนะ ฉันจะดูแลเขาให้ดี ฉันจะกอดเขา ฉันจะบอกรักเขาทุกวัน ฉันจะซื้อดอกไม้ให้เขาทุกวัน ฉันจะบอกฝันดีเขาทุกคืน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกเป็นแค่หัวหน้างานเว้ยเรื่องเนี้ยไม่ได้เกี่ยวมั้ง
เออแต่เปมที่นัดมันว่ามันก็ถูกนะฉันเองก็เคยมีนางฟ้าของฉันเหมือนกันแต่ว่าเจ้าชายอ่ะมาพาเธอไปแล้ว
ถ้าอย่างงั้นก็ขอบใจพวกแกสองคนมากแล้วกันแต่เรื่องเนี้ยมันเรื่องของฉันกับอุ้มไม่ต้องมายุ่งแล้วกันทีหลังอ่ะ
ไอ้เปรม แกจำไว้นะเว้ยสักวันฉันจะเอาอุ้มอะมาเป็นของฉันให้ได้
อืมยุงเยอะจังเลยอ่ะ
อุ้ม
เอ้า
เออไม่ยืนรอไอ้เปรมอยู่เหรอ
อืมมายืนรอรับเปมอ่ะว่าแต่เปมอยู่ไหนหรอ
นี่มันจะทุ่มแล้วนะอุ้ม เปรมมันเลิกงานตั้งแต่5 โมงแล้วอ่ะ
เออฮะไหนเปมบอกว่าวันนี้จะเลิกดึกอ่ะ
คือวันนี้เป็นวันจันทร์อ่ะ วันทำงานลูกค้าไม่ค่อยมีหรอก พนักงานทุกคนก็กลับบ้านไปตั้งแต่5 โมงแล้วนะ
เออ สงสัยเปมคงจะลืมบอกเราอ่ะ
นี่อุ้ม ฉันว่าไอ้เปรมอ่ะ มันไม่สนใจเธอมากกว่านะเว้ย มันถึงได้ปล่อยเธอมายืนรอแบบเนี้ย
ไม่หรอกนะเปมเขาไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อยสงสัยเขาจะลืมจริงๆอ่ะเปมเขาอ่ะคงไม่ปล่อยให้ฉันมายืนรอนานๆแบบนี้หรอกนะ
มันจะลืมได้ไงวะอุ้ม แฟนทั้งคนนะเว้ย ถ้าเกิดว่าเป็นฉันอ่ะ ฉันจะไม่มีทางให้เธออยู่ห่างฉันเลยแม้แต่วินาทีเดียว
เออนัดฉันบอกแล้วไงว่าถ้าคุยเรื่องนี้อีกอ่ะฉันจะไม่คุยกับนัดแล้วนะ
เออ ก็ได้อุ้ม เราจะไม่ทำอะไรแบบนี้แล้ว
อืมนัดเองอ่ะก็ทั้งหล่อทั้งรวยแถมยังจบมาจากเมืองนอกหาสาวสักคนเถอะนาไม่ต้องมาตามชอบฉันแล้วเพราะยังไงฉันก็รักเปมคนเดียวอ่ะ
น่าอิจฉาไอ้เปรมจังเลยเนาะ ที่นางฟ้าแบบอุ้มรักมันมากขนาดนี้อ่ะ
นางฟงนางฟ้าอะไรกันฉันก็คนธรรมดาเนี่ยแหละฉันต่างหากแหละที่โชคดีอ่ะที่ได้เจอกับเปมเขาอ่ะ
พอเหอะฉันยิ่งฟังมันยิ่งเจ็บหัวใจว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันไปส่งเธอบ้านแล้วกันนะ รอแป๊บนึง
เออนัด
ไปเถอะนะแค่ไปส่งบ้านเฉยๆเอานะ
อืมอืมก็ได้
ไปแล้วนะ
เออ ใจเพื่อนผมแตกสลายแล้วแล้วมั้งครับมุงเห็นแฟนนั่งรถไปกับคนอื่นตอนเนี้ยใจเพื่อนผมอ่ะคงจะแตกละเอียดกลายเป็นปุ๋ยผงจนแทบจะกลายเป็นฝุ่นไปแล้วมั้ง
โอ้ย อะไรของแก เวอร์เกินไปแล้ว
นี่เปม ฉันไม่เข้าใจนายเลยนะทั้งที่นายก็ยืนอยู่ตรงนี้ทำไมถึงไม่เข้าไปหาอุ้มกันนะ
เออนายเวฟ ไม่ต้องสนใจหรอกกลับบ้านเถอะ
ไม่เอา เปมเล่าให้ฉันฟังก่อนเถอะนะ
มันไม่มีอะไรหรอก
ถ้าเปมยังเห็นว่าเราเป็นเพื่อนอ่ะเปมก็ต้องเล่าทุกเรื่องให้เพื่อนคนนี้ฟังสิ
เออ ก็เรื่องมันยาวอ่ะ
เราฟังได้
คือว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วฉันบังเอิญเจอพ่อกับแม่อุ้มอ่ะเขาเอารถมาซ่อมที่นี่แล้วฉันก็เข้าไปบริการไงเขาเลยจำฉันได้ว่า ฉันเป็นแฟนกับอุ้มแล้วเขาก็เห็นว่า ฉันมาเป็นช่างอยู่ที่นี่อ่ะเขาก็เลยบอกฉันว่า ให้ฉันเลิกคบกับอุ้ม
แล้วนายก็อย่ายอมแพ้กันหรอ
ฉันไม่ได้ยอมแพ้นะเว้ยแต่ ฉันแพ้แล้วต่างหาก
แพ้อะไรกันน่ะ
แกคิดดูนะเว้ยเวฟตอนเนี้ยอุ้มเรียนจบปริญญาตรีกำลังจะไปเรียนต่อปริญญาโทอุ้มแค่เดินไปเดินมาพ่อกับแม่ก็ให้เงินใช้เดือนละ4-5 หมื่นส่วนฉันทำงานทุกวันทำงานทั้งวันเงินเดือน12,000ฉันจะเอาอะไรไปดูแลอุ้มวะและที่สำคัญแม่เขาบอกฉันว่าแม่เขาอยากให้อุ้มอะได้ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ต่างประเทศได้ไปเจอคนดีๆแต่อุ้มไม่ยอมไป เพราะว่าอุ้มอยากเรียนต่อที่ไทย จะอยู่กับฉันอะ
เอ้ย ทำไม ถึงไม่ยอมสู้ดูสักครั้งอะ
อย่างแกนี่นะบอกให้ฉันสู้ตอนป.3 แกก็เคยแอบบอกชอบไอ้นัทไม่ใช่เหรอ
ไอ้ตอนนั้นน่ะ ฉันยังเด็กนะ
แกจะบอกว่าตอนเนี้ยแกไม่ได้ชอบไอ้นัทมันแล้วเหรอ
เออ
ฉันคบแกมาตั้งนาน ฉันไม่เคยเห็นแกชอบใคร แม้แต่ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแกเองก็ยังชอบไอ้นัทตั้งแต่ตอนนั้นแต่ก็ไม่กล้าพูด แล้วอย่างแกจะมาบอกให้ฉันสู้ได้ไงวะ
นั่นสินะ ฉันกลับไปบอกให้คนอื่นสู้ทั้งที่ตัวฉันเองอ่ะ ยังไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลยบางทีความรักอ่ะมันก็ ทำให้เราทำตัวลำบากเหมือนกันเนาะ
อืม